มานะครับ หลังจากที่เราไปยิงทดสอบมาแล้วนะครับ กับเฟรม P80 นะครับของsigp320sp นะครับ อันนี้ปืนเคลียร์นะครับ ตอนที่ผมได้มากล่องเป็นอย่างนี้นะครับ หีบห่อเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับปืนเคลียร์นะครับ เอาข้อดีก่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะบอกว่า มุมเนี่ยมุมของด้ามองศามันจะเท่ากับ 1911 ครับ ตัวนี้เป็น BB กันครับ BB กันนะครับ เดี๋ยวผมจะวางทาบให้ดูนะครับ มันจะเอียงเท่ากันเลยนะครับ กับ BB กัน กับ191 นะครับ เห็นไหมครับ เท่ากันเลยนะครับ แต่การกริปการจับเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเรากริป1911 เนี่ยนะครับ มันจะเป็นธรรมชาติมากมากๆนะครับ ดูจากแนวลำกล้องนะครับ แต่สำหรับ320 เนี่ยนะครับ แนวเขาจะสูงหน่อยนึงนะครับ ผมเข้าใจว่าน่าจะมาจากการที่มีชุดลั่นไกอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นเหตุผลบางอย่างนะครับ ในการออกแบบของเขานะครับ มันจะไม่เหมือนกับก๊อกนะครับก๊อกมันจะแบบ ง่ายๆปืนเคลียร์ครับ ง่ายๆไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าจับก๊อกเนี่ยนะครับ กับ 191 เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ องศาตอนเนี้ยที่เราใส่ P80 เนี่ยนะครับ มันจะเท่าๆกับก๊อกนะครับ เฟรมนะครับ ด้ามความบางความไรนะครับ เท่าๆกันนะครับ แต่เวลาเรายิงเนี่ย เวลาเรา grip แล้วเราเล็งเนี่ยครับ มันจะรู้สึกไม่เหมือนกันครับ เพราะลำกล้องมันอยู่สูงกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ซื้อเฟรมพวกเนี้ยมาใช้นะครับ แล้วจะคิดว่า แนวมันจะ เวลายิงเนี่ยมันจะแนวเหมือนก๊อกมันจะคุมง่ายขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะครับ แต่บางคนอาจจะมีเทคนิคนะคุมปืนให้ได้ เท่าๆกับก๊อก ก็มีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมยิงแล้วนะครับ มันจะ ไม่ถนัดเหมือนก๊อกอะพูดง่ายๆนะครับ หรือผมยิงก๊อกมานานมั้งไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ข้อดีก็คือองศามันจะเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ เวลาเรากริปเนี่ยเรารู้สึกว่าเวลายิงก๊อกมาแล้วมายิงตัวเนี้ยมันจะพอได้นะครับ เหมือนได้ความรู้สึกแบบกึ่งๆก๊อกกึ่งๆ191มาหน่อยนึงนะครับ อันนี้ข้อดีอย่างแรกนะครับคือองศาครับ ค่อนข้างจะเป็นมิตรกับผู้ใช้ก๊อกมาก่อนนะครับ อย่างที่สองเนี่ยผมให้ดูตรงกริปตรงนี้นะครับสากๆนะครับสากมากนะครับ มากนะครับ แต่ถามว่าดีไหมดีนะครับ ดีแต่ดีเกินไปนะครับ เพราะว่า ผมเจ็บมือนะครับ รู้สึกว่า <laughs> กริปแล้วเจ็บมือนะครับ เวลาคนเรา grip ปืนเนี่ยมัน grip ไม่เหมือนกันนะครับท่านอาจจะ grip อีกแบบนึงนะครับผมอาจจะ grip อีกแบบนึงนะครับท่านอาจจะ เอาไปใช้อาจจะไม่เจ็บมือก็ได้นะครับแต่กรณีนี้ ถือว่าโอเคนะเขาทำสากหนึบมือดีนะครับ แล้วก็ เขาทำมาเผื่อแล้วนะครับ ตรงนี้มีปาดเว้าเข้ามาเขาเรียกอะไร undercut นะครับ ให้เรา grip ปืนที่สูงขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรง beaver tail นี้ก็ทำใหญ่ขึ้นนะครับเดี๋ยวให้ดูเทียบกับของเดิมนะครับ ของเดิมเขาจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ผมเอายางมาสวมนะครับ จริงๆกะว่าจะถอดยางออกแล้วให้ดูอะแต่ว่ามันถอดยากขี้เกียจนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ของเดิมมันจะ ใต้โกงไกเนี่ยเขาจะปาดไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวกิฟตัวเนี้ยนะครับ มันจะทำให้เรา คุมปืนได้ดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับ แต่เราก็ต้องไป หัดกิฟในแบบใหม่นะครับเพราะว่ามันจะสูงขึ้นเห็นไหมครับเราก็ต้องกิฟอีกแบบนึงนะครับ ทำให้เราโอเคอะนะครับคือมันรู้สึกเหมือนจับก๊อกอะพูดง่ายๆมันดีขึ้นอะ feel มันดีขึ้นนะครับ โอเคเลยนะครับ แล้วตัววัสดุเนี่ยมันดูแบบแข็งๆนะครับแข็งๆถึกๆเลยนะครับ ดูแบบแน่นหนาดีนะครับ แต่มันจะ มีจุดที่ว่าที่ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับจุดที่ผมไม่ชอบนะครับ ที่ผมไม่ชอบเนี่ยก็คือ บอปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็กนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาแม็กที่ เดี๋ยวเอากระสุนออกก่อนนะครับ เป็นแมกกาซีนที่มีกระสุนนะครับ เวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ เราใส่เบาๆไม่ได้เราต้องตบนะครับคือเราต้องเน้นหน่อยนึงอ่ะนึกออกไหมเน้นแบบ หน่อยนึงอ่ะนะครับเพราะถ้าเราใส่เบาๆอย่างเงี้ย มันเข้าไม่สุดนะครับ มันเข้าไม่สุดนะครับคุณต้องตบอ่ะนะครับมันจะไม่เหมือนกับ ตัวเดิมเนี่ยนะครับด้วยความที่ ตัวปลดแม็กเขาเป็นเหล็กไงนะครับเป็นโลหะไงเวลาใส่เข้าไปเนี่ยมันจะได้ยินเสียงชัดเจน นะครับแก๊กเข้าไปนะครับ มันจะชัดเจนนะครับ feel มันจะแบบว่าโอเคอะนะครับ แต่กับตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่ใช่นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำให้มันเป็นเหล็กวะนะครับเวลาเราใส่แม็กเนี่ยมันจะได้แบบแก๊กเข้าไปนะครับ อย่างเงี้ยคือมันผมไม่ค่อยชอบนะครับ เวลาใส่เนี่ยต้องตบนะครับมันจะได้แน่นๆนะครับหรือไม่ก็ใส่แบบเน้นๆไปเลยนะครับจะได้อยู่นะครับ ถ้าคุณใส่เบาๆหน่อยอะนะครับไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่มันต้องตบเข้าไปนะครับอันเนี้ย สิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ หลักๆที่ไม่ชอบก็มีอยู่แค่นี้นะครับนอกนั้นก็ดีหมดแล้วมันทำมาดีอยู่แล้วนะครับ สำหรับคนที่นะครับมองหานะครับกริปที่ เข้ากับมืออยู่นะครับ แต่ที่แน่ๆเข้ากับมือมากกว่าตัวเดิมแน่นอนนะครับไอ้ตัวเนี้ยผมหายางมาใส่ ก็ทำให้ด้ามใหญ่อะนะครับ แต่ก็จับถนัดมือขึ้นหน่อยนึงนะครับ แต่มันสู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ผมจับแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนผมกำปืนก๊อกอะนะครับ คือผมอยากจะใช้ 320 นะครับ เพราะว่าผมชอบไกมันครับ นะครับ ความรู้สึกเวลาเหนี่ยวเวลาลากมันดีนะครับ แต่ติดที่ว่าลำกล้องมันแนวมันสูงไปหน่อยแค่นั้นเองครับ แต่มันเป็นปืนที่โอเคนะครับ ค่อนข้างแม่นยำนะครับ ใส่กับ grip P80 นะครับ ก็ลองไปหาดูได้ถ้าใครชอบนะครับ หรือจะเป็น จริงๆผมเล็งอีกตัวหนึ่งไว้ก็คือ Wilson Combat นะครับ Wilson Combat เนี่ยทำด้ามทำลายมาสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีบ่อแม็กให้ด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ Wilson Combat เนี่ยเขาจะทำตูดเปิดหน่อยนึงนะครับ เหมือนเป็นบ่อแม็กนะครับ อีกอันนึงก็ X Carry X Carry เนี่ยผมเคยจับแล้วก็เคยรีวิวให้ดูแล้วในช่องนะครับ ตัวนั้นอ่ะก็สวยขึ้นนะ แต่ว่าไม่หนึบเท่าไหร่นะครับ ไอตรงเนี้ยไม่สากมือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นนะ เหมือนเรายิงก๊อกอะถ้าใครยิงก๊อกมาเยอะๆมาจับนี้น่าจะชอบนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ